รถท้าย
เอารถมาครับหัวหน้า
ได้ ไม่ต้องเอาใหม่ไม่ต้อง โอเคครับสวัสดีครับผมตลกดักแด้เชิญยิ้ม วันนี้มาร่วมบุญกันที่วัดท่าโขง พระนครครับนะหลวงพ่อหนึ่งอุปถัมภ์ครับ นะวันนี้หลวงพ่อหนึ่งอุปถัมภ์ครับโรงเรียนวัดท่าโขงนะก็ได้มีดนตรีของคุณเยาวชนนะฮะวัดท่าโขงอยู่ ท่าวุ้งใช่ไหมลพบุรี
ท่าวุ้งลพบุรีครับ
ขับรถมางงๆโอเคครับตอนนี้ประชาชนมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านค้าร้านขายครับนี่เขาเอา ผักกะเพรามาชุดใหญ่เดี๋ยวจะเลี้ยงพระนี่กำลังจะเลี้ยงพระแล้วก็ เลี้ยงคนครับวันนี้15 กิโลไปเจ้าเก่าครับอร่อยครับมาตามผมมาครับตาม สวัสดีครับพี่สาวรักษ์ครับนะ โอ้โห วันนี้เอามากี่กิโลครับ
5 โลค่ะ
ชัดไปชัดออกมาได้มา15 กิโลโอ้เดี๋ยวปีกายเข้ามา10ไม่พอปีนี้มา 15 กิโลเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ครับผม
พอมือมาวันนี้เอาไงครับ
ถ่ายวิดีโอ
นี่ร้
ร้อยตรีจำลองศรีประดิษฐ์
อยตรีจำลองศรีประดิษฐ์ครับนะฮะ มาปีกายเข้ามา10 โลปีกายโลมาดูนี่มาดูนี่โอ้เดี๋ยวอร่อยเจ้านี้ต้องกลัวกะเพราใส่ไปเลยหลายสวนแชร์ให้น้องๆดูแชร์
Check one, one, check, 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 one, check, check,
พี่จำลองมาถึงกี่โมงครับ
A, A, check one, two, two, two,
กระพักนะ ผมก็มองหาคุณว่า ไอ้โอเค
check, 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 one, one, two, two, two,
วิดีโอหรือว่า ไอ้นั่น ถ่ายเลยจิ้มถ่ายเรื่อยๆภาพสดนะ
two, two, A, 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 two,
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากนี่จิ้มดูนี่หน่อยเดี๋ยวผมจะช่วยครับ
two, two.
วันที่หนึ่งมันถามว่าโชคดีเหรอวันนี้โชคดีเหรอ
ครับผม
57หรืออะไร
57
57 โชคดีนะไอ้ 999อะไรตัวนั้นโดนเขา
Two, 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 two.
เปล่า
Check, check, one, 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 check, check,
ไอ้โดน 98
check,
เดิน 98นะ
check, one, one, check,
ครับนี่มีวิชาเหมือนมีทรัพย์เหมือนรับแสน
check, check, one, two, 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 two.
ผิดพลาดอะไรให้อภัยลุงนะ สุดยอดครับ นี่ฮะ สุดยอดเดี๋ยวมาดูครับนะเดี๋ยวทำถวายพระก่อนแล้วก็พี่สาวรักษ์กับร้อยตรีจำลอง นะฮะ มาร่วมบุญแล้วเดี๋ยวพระเสร็จแล้วพวกเรากินแล้วน้องตรีเล่น ก็เปิดตัวตลกดักแด้เชิญยิ้มด้วย
Check, check, one, check, one,
เดี๋ยวเล่นประมาณ บ่ายโมง
one, check, check, one, check.
มา พี่ทานข้าวยังครับ
Two, check, check, one,
ถ้ายังไม่ทานก็ต้องหิวหน่อยเพราะว่าเขาจะเลี้ยงลูกนะ
two,
บ่ายโมง
4, 4, 4, 4, 4, 4,
อ่ะ เริ่มเหนื่อยโอเคสุดยอด
2, 2,
อ่ะขอขอบคุณนี่ครับมาร่วมบุญวันนี้ครับ
ครับครับ
จากหลวงพ่อหนึ่งเนาะ
ครับผม
อันนี้พี่สาวรักษ์ขอบคุณมากครับร่ำรวยร่ำรวย
ทดสอบหนึ่งหนึ่งสอง
มานี่
หนึ่งสองสามสี่
แตงโมขออนุ ทีมงานนี้เลยมาด้วยกัน
ไม่เด็กที่นี่แต่เป็นของหนู
two two
เดี๋ยวหนูได้ปอก
check check one check one
ไอ้หนูมาช่วยปอก
แตงโม หนูมาช่วยปอก
two two two
เดี๋ยวก็ต้องเลี้ยงพระก่อนเนาะเดี๋ยวขอโทษ
check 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 one
ทีนะขออนุญาตผมชิ้นหนึ่งนะ
two two two
กินโชว์กินโชว์มันแดง
check check check
พี่เสารักกับมานี่แดงเถือกเลยดูดิ
ทดสอบหนึ่ง
หวานด้วยแตงโมที่ไหนนะฮะ
สระบุรี
เช็ค ทดสอบ1 2 3 4 1 2 1 2 3 4 check check
นี่ครับ ขอให้พี่ ร่ำรักร่ำรวย
check one check one two two
ร่ำรวยครับมีความสุขเจริญสาธุ
ไม่ออก
สองถุงไป ให้ตากล้องเดี๋ยวจมตลกดักแด้เชิญยิ้มครับ โอเคเอาตามสบาย
เจ็ด เช็ค check one two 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 ทดสอบ1 2 3 4 check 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 one two check one
ข้างบ้านเขาเป็นโรงงาน
นักดนตรี sound check เส้นเองไม่ได้ร้องเลยนะจ๊ะ นักดนตรีจ๋า
หยิบอันนึงลองหยิบ
ทำ sound check เข้าไปแล้วเรียบร้อยเลยไป sound check ทีเดียวเลยครับ
สลบไปแล้วนะสลบไปแล้ว
แล้วงานที่ทำ sound check โดยงานวัดเชียงศรีอยู่